อร่อย
ได้ข่าวว่าช่อมันเตรียมตัวมากมาย แต่เองกลับดูสบายใจเหลือเกิน ถ้ามีลูกค้าประจำจะต้องเจอกับอะไร
โอ้
อย่าประมาทไปฝึกซ้อม นางช่อมันมีบุญตาไปทั่ว เองก็เห็นอยู่ว่าบุญตามันฉลาดหัวไว มันอาจจะมีกลมุขแปลกใหม่เอาไว้มัดใจลูกค้าก็เป็นได้
โอ้ กินน้ำอ่ะ
กินเลยลูกกินเลยครับ
ที่บุญตามันเก่งจะตาย ความชำนาญในการรับแขกก็ไม่มี ยังที่อาจมาท้าความแข็งแรง
คืออ่าน
อันไหนอ่ะโอ้โหกินจะหมดถ้วยเลยเหรอ ใครทำให้อะลูก นะ อันนี้ใครทำให้นะ อันนี้ใครทำให้ลูก หืม
บ้า
อร่อยไหม
ไม่ยอม
อือหือกินหมดเลยเหรอโอ้โห
ถ้าเราก็ทำ เรามานั่งอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เออเป็นคราบน้ำ จะให้ถ้าป๊าป๊าทำให้กินอีกไหม
เอา
ไม่เอาปูเปื้อนหัวไม่เอาเปื้อนหัวไม่เอา อืม โอ้เกือบจะเต็มจานนี่หมดเลยอ่ะ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ไม่อิ่มเหรอลูก
ไม่อิ่ม
มาทำไมอ่ะมาอร่อยเหรอ
ไม่
อุ้ย วันนี้หนูกินข้าวเยอะมากเลย อะไร <laughs> อะไร โอ้วันนี้กินข้าวหมดเลยเหรอลูก
เดี๋ยวมันก็เกาะบ้างใช่ไหม
ฮะ
เกาะเกาะลูกเกาะชิดตัวเลย
ใช่ใช่ วันนี้ป้าฝันกินข้าวหมดเลยอ่ะข้าวผัดไข่ป้าป้าอร่อยเหรอลูก